นับเป็นโอกาสดีของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่รัฐบาลนำโดยกระทรวงการคลัง ออกมาตรการต่อเติมส่งเสริม เอส เอ็ม อี สร้างไทย หนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ร่วมกันปลดล็อกครั้งใหญ่ โดยมีธนาคารออมสิน ที่นำโดยดอกเตอร์ชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และผู้บริหาร สิบเจ็ด สถาบันการเงิน ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือมาตรการต่อเติมเสริมทุน เอส เอ็ม อี สร้างไทย ช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยมีดอกเตอร์อุตตมะสาวนายน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณบรรยงวิเศษมงคลชัย ประธานกรรมการบริษัทสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ร่วมเป็นสักขีพยานลงนามข้อตกลงณโรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ
วันนี้ธนาคารออมสิน ได้มาร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะครับในมาตรการต่อเติมเสริมทุน เอส เอ็ม อี สร้างไทยนะครับกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับโดยมีเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับโดยผ่านโครงการการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.นะครับในโครงการค้ำประกันสินเชื่อ Portfolio Guarantee Scheme ระยะที่แปดหรือเรียกว่า พี จี เอส ระยะที่แปดนะครับโดยมีขอบเขตความร่วมมือด้านต่างๆนะครับอันดับแรกก็คือธนาคารจะสนับสนุนด้านการเงินโดยเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเพื่อสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับโดยมีวัตถุประสงค์จะ ขอสินเชื่อแล้วก็ให้บสย.ค้ำประกันนะครับผ่านโครงการ พี จี เอส ระยะที่แปดนะครับด้านที่สองก็คือบสย.จะให้การค้ำประกันสินเชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากธนาคารผ่านโครงการ พี จี เอส ระยะที่แปดรูปแบบการค้ำประกันบสย. เอส เอ็ม อี สร้างไทยส่วนด้านที่สามคือทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือในการประชาสัมพันธ์รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมที่ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้จัดขึ้นเพื่อให้สามารถปล่อยสินเชื่อและก็เงินลงทุนเข้าสู่ระบบ เอส เอ็ม อี ได้ต่อไป ส่วนด้านที่สี่ก็คือการค้ำประกัน เอส เอ็ม อี แต่ละรายจะมีอายุการค้ำประกันนะครับไม่เกินสิบปีนะครับก็จะเชื่อว่าจะทำให้เราสามารถช่วยเหลือทั้ง เอส เอ็ม อี และลงมาจนถึงธุรกิจที่เป็น ฐานรากด้วยนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจก็สามารถที่จะใช้บสย.เป็นหลักประกันได้ครับ
ธนาคารออมสิน เติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิง หนึ่งนะคะ